สวัสดีครับ
An old world ruin.
วันนี้นะครับผมจะ พามาทำ quest โบราณสถานลองโค้ดนะครับ
I wonder what's inside.
เดินเข้ามาเลยครับ เริ่มจากตรง
Okay. Time to take a look around.
กองไฟเหมือนเดิมนะครับ เราจะเห็นลิฟต์นะครับ ยังใช้ไม่ได้ เราต้องเดินขึ้นบันไดนี้นะครับ ไปเพื่อไปเอาเซลล์พลังงานมาครับ ดึงมาเลยครับ
An energy cell.
จากนั้นเราก็จะเอาลงไป เสียบไว้นะครับ ให้ลิฟต์ทำงานได้ครับ
This thing's losing its charge fast.
เสียบเข้าไปเลยครับ
There. Power's restored.
จากนั้นเราก็มองขึ้นไปข้างบนครับ ขึ้นไปเลยครับ เห็นปุ่มเหลืองๆทางด้านขวานะครับ ตรงนี้จะมีของนะครับ ให้เราหันกลับไปครับ โอเค อันนี้เอาไว้อัปเกรดอาวุธนะครับ เก็บไว้หน่อยก็ดีครับ จากนั้นเรากลับขึ้นไปที่เดิมครับ ขึ้นไปให้สุดนะครับ เก็บของนิดนึงครับ วิธีนี้จะมีลักไก่นิดหน่อยนะครับ จะได้
Okay.
ล่นเวลาใน การ
Where to now?
ดันกล่องไปเยอะเลย ล่อนไปเลยครับ ข้างหน้านั้น เราจะเจอกล่องกล่องหนึ่งนะครับ หันหลังกลับมาครับ
A crate. Could be useful.
จะมี ประตูนะครับ พังมาเลยครับ ถอยกลับมานะครับ แล้วก็ดันกล่องขึ้นไปข้างบนครับ ดันกล่องขึ้นภูเขาไป เสร็จทีนี้มันจะมี ระเบียงนะครับ ที่มันขาดมันพังนะครับ ช่องตรงนั้นแล้วก็ดันกล่องให้ลงไปเลยครับ จากนั้นเราก็ดันกล่องเข้าลิฟต์ไปครับ
This could help. I think this is an elevator.
กดลิฟต์ขึ้นไปเลย
It's working.
วิธีนี้อาจจะไม่เหมือนคนอื่นหน่อยนะครับ เพราะว่า ทางลัดครับ ทางลัด ดึงกล่องออกมาจากลิฟต์ครับ วางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เราก็จะลงไปข้างล่างนะครับ กดลิฟต์ครับ ให้ลงมานะครับ จากนั้นเราก็กลับขึ้นไปข้างบนครับ แล้วเราก็จะดันกล่องนะครับ ลงไปเลย
Down it goes.
ปล่อยมันไว้อย่างนั้นก่อนนะครับ เราก็กดลิฟต์ให้มันขึ้นไปนะครับ จากนั้นเราออกมานะครับ เราจะข้ามไปฝั่งนี้ครับ แล้วก็ปีนขึ้นไปบนหอคอยนะครับ เหมือนเดิมครับ ขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งจนสุดนะครับ สังเกตดูมันจะมีเสานะครับ ตรงนั้นครับสามารถปีนได้นะครับ สแกนดูก่อนครับ กระโดดลงไปนะครับ เกาะไว้ หันหลังกลับมาครับ ทีนี้เราจะไม่กดกระโดดนะครับ เราจะกดเดินครับ ให้มันตกลงไปแล้วเราก็จะล่อนไปครับ โอเค easy ครับ จากนั้นเราก็จะปีนกล่องครับ กระโดดขึ้นปุ่มเหลืองไปเลย
Made it.
เรียบร้อย วิธีนี้จะสั้นกว่านะครับ ง่ายกว่าด้วยนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้
Okay,
ก็ขอบคุณที่รับชมนะ
got the relic.
ครับฝากกด
Guess I'll figure out what to do with it later.
ไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ